เปิดสิบดาราสาวที่กลายเป็นซินเดอเรลล่าในชีวิตจริง จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ดาราสาวคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างคุณแองจี้ เฮสติง ภรรยาสาวของหนุ่มตาน้ำข้าว ทาริก แอลคาดูมี หนุ่มหล่อลูกครึ่งสิงคโปร์คูเวต หน้าตาคมเข้มหล่อเหลา แถมยังทำธุรกิจบ่อน้ำมันที่คูเวตอีกด้วย เรียกได้ว่าโปรไฟล์เลิศสุดๆไปเลยครับ สาวๆหลายคนเห็นแล้วคงอยากจะได้สามีแบบนี้อย่างแน่นอน ต่อมาที่นางร้ายหน้าสวย คุณแม่ยังสาวอย่างคุณเนยโชติกา ภรรยาสาวของนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่ออย่างไฮโซอาร์มจันสิริ ทายาทนักธุรกิจแห่งสำนักพิมพ์ภูมิบัณฑิต ซึ่งเป็นแหล่งรวมหนังสือด้านการศึกษาไว้มากมายกันเลยทีเดียวล่ะครับ ไปต่อกันที่นางเอกสาวคุณแม่ยังสวยอย่างคุณริต้า ศรีริต้า ภรรยาสาวของไฮโซหนุ่มอย่างคุณกรณ์ ณรงค์เดช หนุ่มหล่อนักธุรกิจหมื่นล้าน เจ้าของอาณาจักรบันเทิงสุดยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอย่าง เค พี เอ็น และธุรกิจอื่นๆอีกหลายธุรกิจเลยทีเดียว นับว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ยกให้เป็นซินเดอเรลล่าในชีวิตจริงอย่างแท้ทรู ข้ามมาที่อดีตนางเอกละครพื้นบ้านจักรจักรวงศ์วงศ์อย่างคุณแยม ธมลพรรณ์ ภรรยาสาวของไฮโซหนุ่มนักธุรกิจสุดหล่ออย่างคุณอ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ ทำเอาสาวๆหลายคนนั้นอิจฉากันเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ไป สามีของเธอก็ดูแลเอาใจใส่ อยากได้อะไรก็จัดให้ทุกอย่าง ตั้งแต่บ้านหลังใหญ่ไปจนถึงรถสปอร์ตสุดหรู เรียกได้ว่าเป็นสามีแสนดีดังที่สาวๆนั้นต้องการเลยก็ว่าได้ กลายเป็นคุณแม่ลูกสามไปแล้ว สำหรับนางเอกสาวอย่างคุณชมพู่อารยา ภรรยาสาวของไฮโซหนุ่มคุณน็อตวิศรุตรังสีพิพัฒน์ ทายาทหมื่นล้าน บริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด บอกเลยว่าเธอคือไอดอลของสาวๆหลายคนที่อยากจะมีสามีแบบนี้นั่นเอง ถัดมาที่นางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งคุณเอมมี่มรกต ภรรยาสาวของไฮโซหนุ่มคุณเจมส์จิรายุแสงทวีป ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจโปรดักชั่นเฮาส์อย่างไททัน ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ยกให้เป็นซินเดอเรลล่าอย่างแท้จริง ต่อด้วยนางเอกสาวคุณนุ่นวรนุช ภรรยาสาวคนสวยของไฮโซหนุ่มคุณต๊อดปิติภิรมย์ภักดี ทายาทรุ่นที่สี่ของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทยนั่นเอง ตามด้วยนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างคุณตั๊กบงกช เรียกได้ว่าเป็นซินเดอเรลล่าของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ เมื่อเธอนั้นได้ไปเป็นคุณนายของเจ้าสัวหมื่นล้านอย่างคุณบุญชัยเบญจรงคกุล ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานกรรมการบริษัท Total Access Communication บอกเลยว่าคุณสามีดูแลดีแบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมกันเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชม ไปที่นางเอกสาวคุณแม่ลูกแฝดอย่างคุณมากกี้ราศี ภรรยาสาวคนสวยของนักร้องหนุ่มป๊อกภัสรกร ทายาทพันล้านรุ่นที่สามของตระกูลจิราธิวัฒน์ และยังเป็นเจ้าของบริษัทป๊อกเก้าเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทโปรดักชั่นรับผลิตงานบันเทิงทุกรูปแบบ เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ผู้หญิงหลายคนนั้นต้องอิจฉากันเลยทีเดียวล่ะครับ ปิดท้ายกันที่นักแสดงสาวอย่างคุณโอ๋ภัคจีรา ภรรยาสาวของไฮโซหนุ่มคุณเฟียส มธุกร ภาสวงศ์ ทายาทรุ่นที่สามของร้านทองชื่อดังฮั่วเซ่งเฮงที่มีถึงสี่สาขาบนถนนห้างเยาวราช หนึ่งสาขาที่ห้างซีคอนสแควร์ และอีกหนึ่งสาขาที่ตึกยูไนเต็ดย่านสีลมนั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ